มันบงการแล้วในที่สุดมันก็ มันมีมันมีผู้บงการอยู่ว่าเราอยากได้สบายเราอยากนิพพานเราอยากว่าง อยากสิ้นตัวตน เนี่ยตัวเนี้ยมันจะไม่เห็นมันยากยากยาก ยากสุดๆแหละ ต้องเซียนเลยระดับเซียน ต้องดับระดับเซียนเขาเรียกนะเซียนเหยียบเมฆเลย คือถ้าจะเห็นยังไงตรงนี้ได้เห็นตรงละเอียดเข้ามาถึงอวิชชาที่ซ่อนเร้นได้นี่ต้อง เป็นมีน้อยมากที่มีโอกาสจะเห็นได้แต่ก็เห็นอยู่ มีคนที่ค่อยๆเออเห็นแล้ว เห็นแล้วก็จะมีตัวซ้อนข้างหลังอีก แต่ก็จะซ้อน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 แต่มันก็จะเริ่มเห็นมากขึ้นเห็นมันเออดีแล้วเออ ก็จะเริ่มบอกลักษณะของอาการที่มันซ้อนแล้วก็เริ่ม เริ่มเห็นตัวซ้อนมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็พอเห็นรู้ต้นทันแล้วตัวซ้อนก็หมดไปไม่หลงไปเป็นมัน แล้วก็มันก็จะมีตัวซ้อนใหม่ขึ้นมาอีกหน้าตาใหม่ๆที่ละเอียดไปเรื่อยๆก็ รู้ทันไปเรื่อยๆรู้ทันไปเรื่อยๆมันคนก็เริ่มเลยพอมันเริ่มมีตัวซ้อนก็รู้ถ้าอ้ามันมีตัวซ้อนนี่หว่าเนี่ยเอาวิชาที่ซ่อนเร้นซ้อนซ้อนไอ้ที่โพสต์ไปวันนี้คือมันมีมันมีโยมที่เขาอ่านเขาไปเข้าไปแล้วก็มันก็เขาก็เป็นอย่างนี้ก็เลยบอกเล่า เอาวิชาที่มันซ่อนเร้นมันเป็นลักษณะหน้าตานี้เลยมันจะมีหลากหลาย
มีหลากหลายให้เลือก
คือมาทั่วโลกเลยนะเนี่ยตั้งแต่ไปดูสิ คือไปอยู่ในเข้าไปดูในไลน์ไปอ่านดูว่า เอาวิชาซ่อนเร้นนะมันมีลักษณะยังไงบ้างในนั้นเนี่ยมันจะมีรายละเอียดหมดเลย รายละเอียดของทุกคนเวลามามาเขียนรวมๆกันแล้วเนี่ยเอาวิชาซ่อนเร้นลักษณะพฤติกรรมของจิตหรือเรียกบดูลใช้คำว่าพฤติแห่งจิตเนี่ย ที่แสดงถึงอวิชชาซ่อนเร้นที่แสดงออกมาให้เห็นว่ามันมีอวิชชาซ่อนเร้น มันมีกรณีดังต่อไปนี้เช่นอย่างเงี้ยโอ้โห น่าจะรวบรวมกัน เยอะมากเลย
ใช่ตัวที่มันพยายามจะทำความเข้าใจตอนนี้ไหม
เออทางนั้นแหละทางนั้นแหละเลยไอ้ทางนั้นแหละนั่นก็มีใช่
แบบว่า พอเหมือนกับ คือถ้าจะพยายามเอาตัวไปหามันหาไม่เจอหรอกมันต้องเหมือนแบบไม่ได้จะเพราะว่ามันจะมีตัวไปหาแต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่ ไม่ได้ตั้งใจมันจะโผล่ขึ้นมาเองค่ะ
เราก็บอกว่ามันก็มีไม่กี่หน้าแล้วถ้ามีหน้าเจตนาจ้างตั้งใจจงใจพยายามสี่หน้าเนี่ยไม่เกินนั้นนี่หรอกแต่แสดงว่าคือมันจะแสดงพฤติกรรมแปลกๆแสดงพฤติกรรมที่แสดงออกถึงอวิชชาซ่อนเร้นในลักษณะต่างๆแต่มันออกมาจากเจตนาภายในอยู่สี่อย่างคือเจตนา
จงใจ
จงใจตั้งใจพยายามก็คือมีมีอวิชชาเป็นตัวเป็นตนซ่อนเร้นแล้วมาบัง มาปิดบังธรรมแท้หมดเลย ตัวเนี้ย เพราะฉะนั้นเราต้องเห็นมันเห็นจริงๆขณะที่มันมีความตั้งใจคือแสดงพฤติแห่งจิตออกมาในลักษณะของความตั้งใจเจตนาตั้งใจจงใจพยายามเราสังเกตมานานหลายปีมันมีอยู่สี่คำเนี่ย ไอ้เนี่ยเราต้องเห็นว่ามันเป็นสังขารเป็นความปรุงแต่งแต่ไม่ใช่ว่า
ใช่
เราพอพอหลวงตาพูดแบบนี้เราก็พยายามจะไปดับมัน พอมัน เจตนาขึ้นมาปุ๊บดับหัวเลย พอตั้งใจปุ๊บพยายามไปดับหัวมันเลย จงใจปุ๊บพยายามไปดับหัวมันพอมีความพยายามรีบไปดับหัวมันไม่ใช่อย่างนั้นไอ้คนที่พยายามไปดับหัวมันเนี่ยโดยเจตนาโดยตั้งใจโดยพยายามมันก็จะซ้อนเข้าไปดิ มันก็จะเป็นอวิชชาซ้อนอวิชชาเขาให้เห็นว่า ไอ้พฤติกรรมเนี่ยทุกปัจจุบันขณะที่มันมีมันแฝงมาด้วยเจตนาจงใจตั้งใจมีความพยายามเนี่ย มันเป็นสังขารมันเป็นคลื่นเป็นไวเบชั่นมันเป็นเวฟมันเป็นสังขารปรุงแต่งก็ปล่อยให้มันปรุงเองดับเองเกิดเองดับเองไม่มีใครไปไปทำอะไรกับมันไม่มีใครยึดถือมันมันเป็นของเรามันเป็นตัวเรา
ที่หลวงตา รบกวนหลวงตาขยายความว่าจะพยายามไปดับหัวมันได้ไหมคะว่าแบบ
พยายามจะไปดับมันอ่ะ เอาก็
คือแบบว่าบางที
ก็จ้องเราเลยก็ได้เนี่ยเอาจ้องเพราะ เอ้หลวงตาพูดว่ามันมี มันต้องไอ้พวกนี้มันมีขึ้นมาแสดงว่ามันจะเป็นอวิชชาซ่อนเร้นก็ไปคอยจ้องดูอวิชชาซ่อนเร้น
อ๋อไปไปตั้งบล็อกไว้
ก็ไปไปจ้องจะดูมันจะดับมันได้ทันมันนะ
อย่างนี้มันก็ไม่ทัน
ก็เหมือนกับว่า ไอ้ใครเป็นอวิชชาวะเดี๋ยวกูจะดูหน่อย กูจะดูใครเป็นอวิชชาวะแล้วก็มันก็จ้องเลยเออ มันดิ เหมือนกับที่เณรอรหันต์เจ็ดขวบอะเณรอรหันต์เจ็ดขวบสอนพระโพธิละใบลานเปล่าอะ ให้ดูตัวเหี้ย <laughs> ไปดูครับไอ้ประตูตาหูจมูกลิ้นกายห้าประตูให้อุดมันไว้ซะสำรวมไว้แล้วให้เปิดประตูเดียวเปิดประตูใจโดยอิสระแล้วสังเกตเห็นตัวเหี้ยเดี๋ยวตัวเหี้ยเนี่ย <laughs> ตัวเหี้ยก็กูนี่แหละ <laughs> กูเนี่ยตัวกูเนี่ยเมื่อไหร่ตัวกูมีตัวกูออกมา เดี๋ยวก็เอาละ เดี๋ยวว่าตัวกู <laughs> เน้นเน้นอาหลานเจ็ดขวบบอกว่าให้ให้ดูตัวกู <laughs> นะตอนนี้กูกูกูรู้วิธีแล้วกูรู้วิธีกูจะดูแม่ง <laughs> จะดูแม่งเลยตอนเนี้ยดูสิไม่ดูอย่างอื่นนะดูตัวกูมันมีตัวกูโผล่เมื่อไหร่กูจะฆ่ามัน แล้วแล้วเป็นยังไงผลน่ะ
ไม่เจอ
เออ มันก็มีตัวกูเนี่ยที่จะฆ่ามัน
เจอแต่รู
มันก็จะซ้อนไปแบบนี้เรื่อยๆ มันก็จะโดนเอาวิชากินเรียบ
แต่มันก็จะเนียงไปเรื่อย
เออมันจะเนียนละเอียดไปเรื่อยๆที่เราทำพฤติกรรมให้ให้ดูแบบนี้คือมันหยาบๆนะแสดงอาการฮุดฮัดฮุดฮัดกูจะดูเนี่ยกูจะฆ่ามึงให้ตายอะไรเงี้ยแต่พอมันเอาก็จริงนะ มันค่อยๆรู้ทันมันไอ้หยาบๆมันเนียนไปเรื่อยเลยมันเหมือนกับว่า ทำเป็นแบบว่ากูไม่ดูมึงก็ได้ว่าพอกูดูมึงทีไรแล้วก็กูเป็นอวิชชาทุกทีเลยแล้วกูไม่ดูมึงก็ได้
ๆใช่
แต่ไอ้ที่กูอะทำเป็นไม่ดูมึงแต่กูแอบดูมึงไอ้นั่นแหละ
ใช่ใช่
กูเนี่ยคืออวิชชาอยู่
อันนั้นมันเนียนนี่หนูเรียกว่าเนียน
เออกูอะไม่ดูมึงก็ได้เพราะว่าถ้ากูดูมึงเนี่ยเดี๋ยวกูจะเป็นอวิชชา แต่กูก็เหลือบๆดูมึง
ใช่
ดูว่ามึงอะมีกูเปล่า เออมันจะเป็นยังไงมันก็เป็นสังขารเนี่ยมันก็เป็นสังขารเกิดเองดับเองแค่แค่นี้นะมันจะเป็นยังไงก็เป็นสังขารเกิดเองดับเอง
ใช่ใช่ค่ะ แต่
ไม่ได้ว่าให้ไปทำอะไร เออก็ไอ้เนี่ยเนี่ยทำไม่พ้นในความรู้ของใจไปได้หรอก
ใจ
ไม่พ้นความรู้ของใจที่เป็นพุทธะไปได้หรอกเพราะว่าใจเนี่ยมันเป็นธาตุพุทธะ พุทธะแปลว่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานผู้รู้แจ้งผู้สิ้นหลงสิ้นยึดผู้รู้ทั่วพร้อมหมดแล้วรู้ความสิ้นหลงรู้รู้ความหลงหมดจนทั่วทั่วถึงหมดแล้วจนไม่หลงแล้ว มันใจธาตุรู้นี่เป็นเขาที่เรียกว่าพุทธะไม่ไม่สามารถพ้นจากพุทธะไปได้พุทธะธรรมะสังฆะอยู่ที่ใจก็คือใจนี่แหละ คือธาตุรู้นี่แหละมันคือ มันเป็นธาตุรู้ คนที่เป็นพุทธเจ้าได้เป็นพระอรหันต์ได้เป็นปัจเจกพุทธเจ้าได้ก็เพราะธาตุรู้นี่แหละไม่ใช่ว่าคนไปแปลรู้ว่า รู้ว่าก็คือว่าไอ้อะไรล่ะรู้แล้วไม่ให้รู้เป็นรูปร่างอะไรรู้แล้วไม่ให้รู้เป็นหญิงเป็นชายไม่ให้เป็นคนเป็นสัตว์บุคคลตัวตนเราเขารู้ไม่ให้เป็น เป็นบ้านเป็นรถยี่ห้ออะไรสีอะไรไม่ให้รู้ว่าอะไรเป็นอะไรเลยคือไปมันไปแปลเข้าใจผิดแบบนั้นคือไอ้อย่างนั้นนะมันก็จะมโนเลยแล้วก็เอาตัวเราเนี่ยไม่เห็นยังไม่เห็นตัวเราเลยคือ เอาตัวเราเนี่ยไปทำรู้ ให้มันเป็นเนี่ยรู้ที่ว่าไม่คิดไม่ให้ปรุงแต่งไม่ให้อะไรไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรก็เอาตัวเราไปทำรู้ตัวนี้ก็ซื่อบื้อไปเลยปฏิบัติแบบซื่อบื้อเออโง่ดักดานไปเลย แต่แท้จริงไอ้ที่บอกไม่มีสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาเนี่ยคือมันไอ้ธาตุรู้เนี่ยมันเป็นธาตุที่เป็นวิสังขารธรรมคือเป็นเป็นธรรมชาติที่ไม่มีไม่ปรุงแต่งไม่มีตัวตนไม่มีรูปลักษณ์ไม่เกิดไม่ดับ มันเป็นความไม่มีอะไรมันจึงไม่ได้ถ้าไอ้ความเป็นสัตว์เป็นบุคคลเป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็นเขาเป็นหญิงเป็นชายเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่ เป็นสามีเป็นภรรยาเป็นภรรยาสามีเป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูกเป็นหลานเป็นพี่น้องอันนั้นนะมันคือความปรุงแต่งคือสมมุติ แต่ไอ้ธาตุรู้เนี่ยมันเป็นวิมุตติ มันเป็นธาตุที่ไม่ปรุงแต่งไม่มีอะไรเลยมันจึงไม่มีสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาเวลาพูดเนี่ยมันพูดไม่หมดเปลือก แต่เนี่ยเวลาพูดก็ว่า ต้องสักแต่ว่ารู้ แล้วก็ เออรู้นั่นน่ะ ไม่รู้อะไรเป็นอะไรเลย โอ้ยรู้นั่นน่ะมันสารพัดจะรู้ว่าอะไรเป็นอะไรมันรู้หมดเนี่ยมันเหมือนกับว่า แล้วแต่ว่ารู้นั่นน่ะมีบุญบารมีสั่งสมมาเท่าไหร่แล้ว ถ้าสั่งสมมาระดับพุทธเจ้า พุทธเจ้าก็มีพุทธเจ้าที่ ที่มีทั้ง ปัญญาธิกะศรัทธาธิกะ วิริยะธิกะ เป็นพุทธเจ้าที่ปฏิบัติสร้างบารมีมาถึงสี่อสงไขยแสนมหากัปพุทธเจ้าที่สร้างบารมีมาถึงแปดอสงไขยพุทธเจ้าสร้างบารมีถึงสิบหกอสงไขยนั้นบารมีมันสร้างมาโอ้โหเท่าไหร่อ่ะ อรหันต์แต่ละองค์ก็พระปัจเจกพุทธเจ้าก็สร้างบารมีมาเป็นอสงไขยอรหันต์แต่ละองค์ก็สร้างบารมีมาเป็นอสงไขย เพราะฉะนั้นสร้างมาไม่เท่ากันนะ แล้วอรหันต์ที่เป็นเนี่ยสร้างบารมีเพื่อเป็นพุทธเจ้าเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าแล้วมาถอนคืนอีกอะที่ยังไม่ได้รับพุทธทำนายแล้วมาถอนคืนก็บรรลุอรหันต์โอ้โหแล้วเป็นอรหันต์ที่มีบารมีระดับพุทธเจ้าอีกอะ เพราะฉะนั้นน่ะธาตุรู้เนี่ย ไม่ใช่ว่าไม่รู้ไม่ใช่ว่าไม่รู้อะไรเลยรู้อย่างเดียวคือรู้เป็นก้อนเป็นแท่งไม่เห็นเป็นคนไม่ให้รู้สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาไม่ให้รู้ว่านี่เป็นสัตว์นี่เป็นบุคคลนี่ตัวตนเราเป็นเขาเป็นหญิงเป็นชายเป็นสีอะไรเป็นเป็นสีเหลืองสีแดงสีอะไร คือมันไปแปลผิดเลย มันไปแปลผิด ธาตุรู้นี่มันรู้หมดแหละ รู้ทุกมันรู้ทุกอย่างเนี่ย แต่มันเนี่ยมันเป็นธาตุรู้ที่มันรู้ว่าเออมันเป็นมันเป็นมันเป็นความรู้ที่มันยึดคือรู้รู้ทุกอย่างแต่มันยึดไม่ได้เพราะว่ามันไม่มีมันเป็นธาตุที่ไม่มีกิริยาที่จะไปยึดได้ไอ้ที่ไปยึดได้ต้องเป็นกิริยา แต่ธาตุรู้เนี่ยมันเป็นอกริยา แต่ธาตุรู้เนี่ยมันโอ้ย บอกไม่บอกไม่มีใครละที่จะไป ไปสามารถที่จะไป วิเคราะห์ได้ว่า ธาตุรู้ของพุทธเจ้าเนี่ยรู้อะไรบ้าง ธาตุรู้ของพระปัจเจกพุทธเจ้ารู้อะไรบ้างแล้วธาตุรู้ของพุทธเจ้าที่เป็นปัญญาธิกะ ศรัทธาธิกะวิริยะธิกะโอ้โหรู้อะไรบ้างโอ้โหตอบไม่ได้ตอนนี้ใครจะไปค้นได้ แล้วธาตุรู้ของอรหันต์แต่ละองค์เนี่ย รู้อะไรบ้างบารมีมันสร้างมาเป็นอสงไขยอสงไขยอ่ะโอ้โหสร้างอะไรมาบ้างอ่ะบารมีมันอยู่ในนั้นแน่ในธาตุรู้นั่นแน่ เวลาหายไปเป็นวิมุตติแล้วเนี่ยธาตุขันธ์นั่นท่านดับขันธ์ปรินิพพานไปแล้วอ่ะ เวลามันเป็นมันเป็นสมมุติไปแล้วเวลาปรากฏเป็นวิมุตติออกมาเนี่ยมาพร้อมกับบารมีเลย มากมายมหาศาลมันจึงความรู้เนี่ยจึงโอ้โห ไม่มีที่สุดไม่มีประมาณแต่ไม่ใช่ว่า ความรู้ที่แบบว่าเล่าเรียนเขียนอ่านในในโรงเรียนในมหาวิทยาลัยแบบนั้นอ่ะไอ้นั่นไม่ใช่ความรู้ของขันธ์ห้าแต่ไอ้ความรู้ที่เป็นจิตเดิมแท้เนี่ยจิตบริสุทธิ์เนี่ย มันรวมบารมีที่สั่งสมมาหมด เพราะฉะนั้นอ่ะไม่ต้องถามเลยว่าพุทธเจ้ามีความรู้เท่าไหร่พระเจ้าเท่าไหร่อรหันต์เท่าไหร่ ไม่ใช่ว่านี่ก็ไม่แปลกันว่ารู้รู้ปุ๊บจะต้องไม่ให้รู้เป็นสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาไม่ให้เป็นหญิงเป็นชายเป็นอะไรเลยต้องให้เป็นก้อนเป็นแท่งรู้เป็นอย่างนั้นแหละรู้เป็นเป็นรู้เป็นอย่างนั้นอย่างเดียวคือเป็นนิพพาน ไม่ใช่ไปแปลที่ตัวธาตุรู้อย่างนั้นเลย เลยปฏิบัติไปไปอ่านอยู่อย่างเดียวมันเลยปฏิบัติมันไม่ไปยังไงไม่เข้าใจ คือมันรู้ทุกอย่างนะ มันรู้อะไรเป็นอะไรทั้งหมดอะเนี่ยมันรู้ทุกอย่างเนี่ยแต่ไม่ยึดสักอย่างเดียวนั่นแหละคือธาตุรู้ ไอ้ธาตุรู้เนี่ยมันรู้มันรู้มันรู้หายโง่แล้วมันเลยกลายเป็นรู้แจ้ง รู้หายโง่มันรู้แจ้งรู้แจ้งคือมันรู้หายโง่ ไม่ใช่ว่าไม่รู้รู้เออเออรู้เออรู้ไม่รู้อะไรเป็นอะไรรู้เออคือมันรู้หายโง่แล้วมันรู้แจ้งแล้วยึดไม่ได้ไม่มีสิ่งใดยึดได้มันรู้แจ้ง มันรู้แจ้งแล้วมันรู้สิ้นหลงแล้ว คือเป็นผู้รู้ผู้ตื่นไอ้ผู้รู้คือมันรู้แจ้งแล้วรู้สิ้นยึดรู้สิ้นหลงแล้วไอ้ผู้ตื่นก็คือตื่นจากความหลงตื่นจากความโง่แล้วจึงเป็นผู้ตื่นผู้เบิกบานเนี่ยมันไม่มีเศร้าหมองอีกแล้วเพราะไม่ยึดอะไรให้เศร้าหมองทุกเศร้าหมองอีกแล้วมันไม่มีความทุกข์ความเศร้าหมองอีกแล้วเนี่ยจึงไอ้ผู้รู้เนี่ยนะมันจึงเป็นพุทธะที่เรียกว่าพุทธะผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน มันรวมบารมีทั้งหมดเลยรวมอยู่ในนั้นไม่ใช่ว่าไม่มีอะไรเลยว่างเปล่าเออ บ่ ความรู้นี่มัน มัน บอกไม่ได้เลยว่ามันขนาดไหน ความรู้ไม่มีที่สิ้นสุดเลย มันบอกไม่ได้เลยว่าพุทธเจ้าแต่ละองค์พระอรหันต์แต่ละองค์มีความรู้ขนาดไหนบอกไม่ได้เพราะว่าไม่รู้ว่าท่านสร้างบารมีมาเท่าไหร่ แต่รู้ได้อย่างเดียวคือทั้งพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าพระอรหันต์เนี่ยท่านไม่ยึดถืออะไรแล้วไม่ยึดอะไรแล้วแค่นั้นเอง รู้ได้แค่นี้ว่าไม่ยึดอะไรแล้ว ไม่ยึดก็เพราะอะไรก็ไม่มีตัวตนแล้วไง ไม่รู้สึกว่ามีเรามีตัวตนเมื่อไม่รู้สึกว่ามีเรามีตัวตนแล้วมันก็ไม่มีตัวเราไปยึดอะไรมันก็แค่เนี้ยไอ้ที่สิ้นยึดเพราะอะไรก็สิ้นยึดเพราะ มันไม่ในใจมันไม่หลงว่าเรามีตัวตนอีกแล้ว สิ้นยึดเพราะว่าในใจไม่หลงว่าเรามีตัวตนอีกแล้วหรือมีตัวตนของเราอีกแล้วแค่นี้แหละพอมันสิ้นว่าเรามีตัวตนเนี่ยก็นิพพานหรือตรัสรู้พุทธเจ้าเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าเลยเพราะว่าพอไม่มีตัวตนของเราแล้วจะมีใครไปยึดเลย ไอ้สิ้นยึดเพราะไม่มีตัวตนของเรา มันรู้แจ้งแก่ใจว่า ไม่มีตัวตนนั่นแหละคือไอ้ผู้รู้ที่มันรู้โง่เนี่ยมันกลายเป็น ไม่โง่แล้วมันมันที่รู้หลงเนี่ยมันกลายเป็นรู้ความจริงว่าตัวตนจริงๆไม่มีตัวตนของเราจริงๆไม่มี จิตเราที่เป็นดวง เป็นดวงเป็นเป็นรูปลักษณ์ต่างๆก็ไม่มีจิตหรือใจที่เป็นดวงรูปลักษณ์ต่างๆก็ไม่มีตัวตนของเราจริงๆก็ไม่มี มีแต่ความรู้ แต่ตัวตนของความรู้ไม่มีตัวตนของผู้รู้ไม่มีตัวตนของจิตหรือของใจไม่มีตัวตนของตัวเราไม่มีแต่ มีแต่ความรู้ แต่ความรู้ไม่มีตัวตนไม่มีรูปลักษณ์ไม่มีอะไรเลยมีแต่มีความรู้อยู่ และความรู้นั่นน่ะรวมบารมีทั้งหมดเลย จาก ไปความรู้ความรู้อันนั้นเนี่ยเป็นรู้ที่เป็นวิมุตติคือไม่ปรากฏอะไร แต่ไม่ใช่ว่าไม่ปรากฏอะไรแล้วไม่มีนะปรากฏได้เป็นสมมุติมาได้ แล้วพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลายเนี่ยถ้าเป็นเป็นวิมุตติแล้วเพราะขันขันธ์นั้นดับแล้ว แต่ในความเป็นวิมุตติอ่ะมันมีสมมุติอยู่เพราะมีบารมีอยู่มีทะมีรู้อยู่ปรากฏออกมาก็ได้ แต่ไม่ได้ว่ามีพุทธเจ้าปรากฏเป็นตัวตนจริงๆตอนสมัยพุทธเจ้ามีชีวิตอยู่พระอรหันต์ที่ปรากฏมาเป็นตัวตนจริงๆเสมือนสมัยท่านมีชีวิตอยู่เป็นสมมุติเฉยๆแล้วแต่จะปรากฏเป็นรูปลักษณ์นั้นรูปร่างนั้นรูปร่างนี้ดังนั้นที่เขาบอกว่าเขาไปถ่ายติดไปวาดแล้วก็เห็นในมโนแล้วเอามาวาดแล้วทำเป็นแบบว่ามาถ่ายขายกันน่ะจริงๆมันคือถ่ายมาจากภาพวาด เราว่านะมันถ่ายมาจากภาพวาด แล้วก็เอามาขายกันแต่ความจริงอะคือมันแล้วแต่ใครมโนใครมโนมันว่าพุทธเจ้ารูปร่างแบบไหน เพราะรูปร่างของพระองค์เนี่ยมันถ่ายหมดแล้วมา ไอ้ที่มาเนี่ยเป็นสมมุติ แล้วจึง ไม่ใช่ว่าพระเจ้าอรหันต์หมดแล้วตายแล้วหายสับสูญบารมีมันมีอยู่ไหม บารมีบารมีรวมอยู่ในรู้นั่นแหละรู้ที่เป็นวิมุตตินั่นแหละมันจึงไม่หายสาบสูญ เนี่ยบารมีอยู่เต็มหมดเนี่ย เด็กเพราะว่าบารมีธาตุรู้เนี่ยมันเป็นความไม่มีอะไรปรากฏเป็นเหมือนธาตุว่างมันเลยแทรกซึมอยู่ในทุกที่เนี่ยเนี่ยอยู่ในแสงแดดอยู่ในลมอยู่ในอากาศอยู่ในร่างกายจิตใจของทุกคนอยู่ในใบไม้อยู่ในต้นไม้ภูเขาอยู่ในน้ำใน ในท้องฟ้าในอากาศในจักรวาลนี่เนี่ยมีอยู่ในทุกที่เนี่ยเพราะว่ามันเป็นธาตุที่ ไม่ปรากฏอะไรไงมันรวมกับความว่างในธรรมชาติจักรวาลที่ไหนมีความว่างอ่ะมันก็ธาตุรู้ก็รวมอยู่ในนั้นแน่ เขาจะเรียกธาตุรู้นี่ว่าพุทธะคือรู้ที่ไม่ยึดไม่มีตัวตนไม่ไปยึดที่ไม่ยึดเพราะไม่มีตัวตนไม่มีตัวตนจึงไม่มีผู้ไปยึด ไม่ใช่ว่ามีตัวตนอยู่แล้วก็ตัวตนทำเป็นไม่ยึด คือมันอันนั้นคนละเรื่องกันที่เขาไปปฏิบัติกันเขาสอนกันคือมันมีตัวตนอยู่แต่ทำให้เราเป็นรู้ซื่อๆรู้เฉยๆแล้วไม่ให้รู้ว่าเป็นสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาอันนั้นเนี่ยมันยังไม่สิ้นความเป็นตัวตนมันคนละเรื่องกัน ไอ้นี่ที่ท่านไม่ยึดก็เพราะว่าท่านเนี่ยไม่มีตัวตน ท่านเลยรู้ก็ได้แต่แค่รู้ได้สักแต่ว่ารู้รู้ซื่อๆเพราะท่านไม่มีตัวตนรู้สึกมันมันชัดเจนแล้วว่าจิตไม่มีตัวตนตัวเราก็ไม่มีตัวตนไม่มีตัวตนทั้งจิตไม่มีตัวตนทั้งตัวเรา มันก็เลยไม่มีตัวตนทั้งฝ่ายจิตและไม่มีตัวตนทั้งไอ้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 ขันธ์ห้ามันไม่ได้เป็นตัวตนอยู่จริงเป็นของสมมุติชั่วคราวเดี๋ยวก็แตกดับตายแตกดับแก่เจ็บตายสลายผุพังไป ความรู้สึกเป็นตัวเราตัวเราตัวเราเนี่ยมันก็ไม่มีอยู่จริงมันเป็นแค่ ปรุงขึ้นมาเป็นสมมุติขึ้นมาแล้วมันก็ดับไปเราไม่จริงไม่ใช่ว่าเราต้องเอาตัวเราพยายามไปฆ่าตัวเราให้มันสิ้นตัวเราที่เราทำผิดเนี่ย เราพยายามจะปฏิบัติเอาตัวเราไปฆ่าตัวเราให้มันสิ้นตัวเรา หรือเราก็ ฆ่ามันไม่ได้สักทีเราก็เลย มโนเอาว่ามันว่างเปล่าไม่มีตัวเราแล้วเราก็ไม่ <laughs> กลายเป็นว่าไปอยู่ในความว่างเปล่า ในที่เราก็กลัวแบบเจ้านี่ปฏิบัติแล้วก็จะกลายเป็นอย่างนั้นคือ คือว่า กูฆ่ามึงไม่ได้สักทีความเป็นตัวตนกูก็เลยว่างเปล่าไปเลย <laughs> กูก็เลยว่างเปล่าไปเลยมันก็จะเป็นแบบนี้กันมันอย่างเงี้ยว่าคือ กูฆ่ามันไม่ได้ที่ความเป็นตัวตนโมโหนะกูว่างเปล่าซะเองเลยดีกว่าว่าเลยก็ว่างไปเลยเพราะว่าไม่มีกูไงไม่มีกูคือความว่างมันก็เลยไม่มีกูไปเลย แล้วก็ตอนนี้แต่ละคนอ่ะไม่รู้ร้อนรู้หนาว ดูสิปฏิบัติธรรมไม่รู้ร้อนรู้หนาวยืนเกาะลวดตายก็มีซึมเศร้ายืนเกาะลวดยืนเกาะลวดตาย ฆ่าตัวตายก็มี กินยาตายฆ่าตัวตายผูกคอตาย ซึมเศร้าไปเลยไม่งั้นก็ไปเข้าโรงพยาบาลเลยเอาโรงประสาทโรงพยาบาลบ้าไปเรื่อยเฉอยไปเลยเยอะแยะมากมายเพราะอะไรมโนเอาเลยเพราะว่าอยากมากเกินไปแล้วก็ยังไม่ได้พิจารณาจนสิ้นความไม่มีตัวตนอยู่จริงทั้งกายก็ไม่มีตัวตนจริงจิตก็ไม่มีตัวตนอยู่จริงไม่เลยเออจากความโง่นะไม่ใช่ว่าเราไปทำลายความมีตัวตนนั้นมันหายไปนะคือไอ้สิ่งโง่ที่คิดว่ามันมีตัวตนเนี่ยเออแท้จริงมันไม่มีนี่หว่าเออแค่นั้นแหละไม่ใช่ว่า อุ้ย มันทำไมทำยังไงหนูหรือผมจะทำลายความเป็นตัวตนได้มาถามอย่างเงี้ยทำไมหนูหรือผมจะทำลายความเป็นตัวตนได้ไม่ใช่แบบนี้ถ้าเราไปคิดว่ามันมีตัวตนแล้วเราจะไปทำลายมันได้ยังไง มันต้องรู้แจ้งแก่ใจว่าเออไว้ตัวตนมันไม่ได้มีจริงๆไว้เนี่ยมันสังขารกายก็ไม่เที่ยงสังขารจิตก็เกิดเกิดดับดับมันไม่มีตัวตนทั้งสังขารกายและจิตสังขารจิตเออไอ้ผู้รู้มันก็เกิดดับดับเหมือนกันไม่ใช่ว่าผู้รู้ไม่เกิดไม่ดับไอ้ผู้รู้เนี่ยมันก็เกิดดับเหมือนกันเออกายก็ไม่มีตัวตนอยู่จริงมันไม่เที่ยงต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายจิตก็ความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ก็เกิดเกิดดับดับเกิดเกิดดับดับไม่มีตัวตนคงที่อยู่จริงไอ้ผู้รู้ก็เกิดดับเหมือนกัน ก็ไม่ได้มีตัวตนคงที่อยู่จริงแค่นั้นแน่มันก็แจ้งเลย หายโง่ไอ้แจ้งคือหายโง่ไม่ใช่ว่าสว่างอะไรขึ้นมาหรอก คือมันหายโง่เลยเฮ้ยมันหายโง่ในความรู้นะ ไม่ใช่มโนเอา ในความรู้ว่าเฮ้ย กายก็ไม่มีตัวตนอยู่จริง จิตก็ไม่มีตัวตนอยู่จริงผู้รู้ก็ไม่มีตัวตนอยู่จริงแค่นั้นแหละ สังขารเกิดเองดับเองเกิดเองดับเองไม่มีใครยึดถือเลย เพราะตัวตนไม่มีมันก็เลยสังขารก็ไม่มีใครยึดถือ ไอ้ส่วนที่ สังขารที่เกิดดับอยู่ในความไม่เกิดดับความไม่เกิดดับก็ไม่มีใครยึดถือเรียกว่าสิ้นยึดไม่มีตัวตนไปยึดถือทั้งสังขารและวิสังขาร จึงเรียกว่านิพพานเพราะว่าเมื่อไม่มีตัวตนไปยึดถือทั้งสังขารและวิสังขารเนี่ยมันก็เลยไม่มีกิเลสเพราะว่าจะมีกิเลสได้ต้องมีผู้ยึดถือ และจะมีทุกข์ได้ต้องมีผู้ยึดถือเมื่อไม่มีผู้ยึดถือทั้งสังขารและวิสังขารสังขารเนี่ยในใจตนมันก็เกิดเองดับเองเกิดเองดับเองเกิดเองดับเองในความไม่เกิดดับแต่คนยึดถือไม่มีผู้ยึดถือไม่มี แต่สังขารยังเกิดดับอยู่แล้วก็ในใจตัวเองก็ ไม่มีอะไร ไม่มีตัวจิตตัวใจ เลยสังขารเกิดดับอยู่ในความไม่มีอะไร แต่ ไม่มีใครยึดถือ รู้แจ้งแก่ใจ ว่าไม่มีไม่มีใครยึดถือมีแต่สังขารเกิดเองดับเองผู้ยึดถือไม่มี ความรู้สุดท้ายเนี่ย เรียกว่า รู้แจ้งแก่ใจว่าสังขารเนี่ยเกิดเองดับเองเกิดเองดับเอง ในความไม่เกิดดับผู้ส่วน ผู้ยึดถือไม่มี ไม่มีตัวเราไปยึดถือเพราะตัวเราไม่มี เพราะตัวเราไม่มีมันจึงไม่มีตัวเราไปยึดถือ เพราะว่ามันเห็นว่าตัวเราไม่มีอยู่จริงในธรรมชาติที่ไม่มีตัวเราไปยึดถือสังขารเกิดดับ นั้นแต่สังขารเนี่ยมันก็ยังเกิดดับก็รู้อยู่แก่ใจว่ายังมีสังขารเกิดดับอยู่ในใจว่ายังไม่ตาย ขันธ์ห้าก็ยังเป็นสังขารที่ เกิดดับอยู่ในใจ แต่ผู้ยึดถือไม่มีความรู้ที่พที่พระยาเจ้าทั้งหลายพ่อแม่ครูบาอาจารย์อยู่กับรู้เนี่ยครับอยู่กับรู้แจ้งแก่ใจว่า ไม่มีผู้ยึดถือ ไม่มีไม่มีตัวตนไม่มีสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาไม่มีหญิงไม่มีชายไม่มี ไม่มีอะไรเลย ทุกอย่างเป็นสังขารหมดเป็นแต่สังขารหมด อยู่กับรู้ความจริงอยู่กับพุทธะพุทธะไม่ใช่ตัวเป็นตนของพุทธะอยู่กับความรู้ความจริงว่า ไม่มีอะไรเลยนี่ว่า ไม่มีอะไรเลย ที่ยึดถือได้ อยู่กับสเพธรรมานารังอภินิเวสายะไม่มีอะไรเลยในวันที่ยึดมั่นถือมั่นได้ไม่มีอะไรเลยจริงๆอยู่กับคำสอนที่พุทธเจ้าตรัสกับโมคคัลลาชว่าโมคคัลลาชเธอจงดูโลกนี้เป็นของว่างเปล่า ว่างเปล่าจากแก่นสารสาระที่จะยึดมั่นถือมั่นได้ ไม่แต่พวกเราเนี่ยมันมันฟังหลวงตาพูดอย่างเงี้ยหลายครั้งแต่พวกเราจะเข้าใจผิดคือ เราไปดูแต่ความว่างเปล่า เราไปดูแต่ความว่างเปล่า เรามุ่งหมายที่ผิดไว้ว่าจะให้ใจของเราว่างเปล่าหรือตัวเราเนี่ยว่างเปล่า แต่พระพุทธเจ้าพระอริยสงฆ์ทั้งหลายเนี่ย ท่านเห็นอยู่ในใจของท่านตลอดเวลารู้ในใจท่านตลอดเวลาไม่ใช่ว่าไปนั่งดูมันนะ แต่ท่านรู้แจ้งแก่ใจว่าในใจเราเนี่ยมันมีสังขารเกิดดับเกิดดับอยู่ในความไม่เกิดดับผู้ยึดถือไม่มีเนี่ยในทุกปัจจุบันขณะอยู่กับรู้นี้คือไม่ใช่ว่าไปดูนะไปนั่งดูสังขารเกิดดับหรอกคืออยู่กับความรู้แจ้งแก่ใจว่าในใจเนี่ยมันเป็นธรรมชาติอยู่สองสิ่งคือสิ่งหนึ่งเกิดดับเรียกว่าสังขาร เกิดดับอยู่ในความไม่เกิดดับเรียกว่าวิสังขาร สังขารหรือเรียกว่าสังขารธรรมเป็นธรรมที่เกิดดับกับวิสังขารธรรมธรรมที่ไม่เกิดดับและรู้แจ้งแก่ใจลึกไปไว้นั่นอีกว่า เออทั้งสังขารธรรมและวิสังขารธรรมเนี่ย มันไม่มีตัวไม่มีเราน้อยหนึ่งนิดหนึ่งปรมาณูหนึ่งนั้นอยู่ในสังขารนั่นเลยและอยู่ในวิสังขารนั่นเลย มันเลยไม่มีตัวเราไปยึดถือทั้งสังขารและวิสังขาร มันก็ เหลือแต่ความรู้แจ้งแก่ใจว่าเออทุกปัจจุบันขณะสังขารก็เกิดเองดับเองไม่ได้มีคนไปดูนั่งดูสังขารหรอกแล้วไม่มีคนไปนั่งดูความว่าง แล้วไม่มีความรู้สึกน้อยหนึ่งนิดหนึ่งปรมาณูหนึ่งในใจของท่านที่ว่าเราเนี่ยว่าง เราไม่เป็นสังขารเราว่างไม่ใช่ว่าเอาเราเนี่ยไปอยู่ความว่าง เอาใจเราไปอยู่ฝั่งความว่างแล้วก็ดูสังขารเกิดดับ ไม่มีละอันนั้นมันยังโง่อยู่พุทธเจ้าจะไม่โง่แบบนี้แล้ว โง่จะเป็นพุทธะได้ไงพระอรหันต์จะไม่โง่แบบนี้ละแต่เราเนี่ยชอบปฏิบัติแบบโง่ๆฟังแล้วก็ เอาตัวเราไปอยู่ฝั่งความว่าง แล้วก็เห็นสังขารเกิดดับแต่เรากลายเป็นความว่าง นี่มันฟังแต่มันปฏิบัติคนละเรื่องเนี่ยทำแบบเนี้ย เราสอนว่ายังไงก็ยังดื้อตาใสทำอย่างนี้แต่ละคนเนี่ยคือ ทำเป็นฟังไปอย่างนั้นเนี่ย แต่กูอยู่ฝั่งความว่าง เหมือนกับทำเป็นแบ่งแม่น้ำสองฝั่ง แต่กูอยู่อีกฝั่งหนึ่งไม่มีฝั่งเป็นความว่างแต่กูอยู่ฝั่งความว่างนะ และกูก็เห็นสังขารเกิดดับยังมาว่ากูอีกกูอุตส่าห์ปฏิบัติถึงความว่างไม่ยึดอะไรแล้ว แต่กูเนี่ยเอาตัวกูเนี่ยไปอยู่ในฝั่งความว่าง แล้วกูก็เห็นสังขารเกิดดับ เนี่ยถ้าเราไม่พิจารณาถึงสัจธรรมความจริงว่าสังขารกายก็ยึดไม่ได้สังขารจิตก็ยึดไม่ได้สังขารผู้รู้ก็ยึดไม่ได้ ทั้งกายและจิตและผู้รู้เป็นสังขารธรรม เราปฏิบัติเข้าถึงความสิ้นตัวตนไม่มีตัวตนของเราแต่แรกเราก็จะเป็นแบบมโนแบบนี้เลย คือ สุดท้ายเนี่ย เราคือความว่างแล้วก็ มองดูสังขารเกิดดับด้วยสบายใจ แต่เราเนี่ย คือความว่าง มันกลายเป็นว่าเรากระโดดหนีจากฝั่งหนึ่งสังขารเนี่ยแต่กระโดดข้ามฝั่งแม่น้ำไปในฝั่งที่ไม่มีฝั่งเป็นความว่าง แล้วเราก็มองดูสังขารมองทุกคนวุ่นวายในโลกนี้แต่เราไม่วุ่นวาย มองดูทุกคนวุ่นวายแต่เราไม่วุ่นวายแต่มึงอะโคตรวุ่นวายเลยคนอื่นเห็นว่ามึงอะโคตรวุ่นวายต้องไปกินยา แต่ตัวกูเห็นว่ากูเนี่ยไม่วุ่นวายเลยมึงอะที่วุ่นวายทุกอย่างในโลกเนี่ยเวลาพอไม่ว่าเข้าเราก็บอกว่า เจ้าเนี่ย จะเดือดร้อน เจ้าเนี่ยจะโดนเจ้านายเล่นงาน เจ้าเจ้านายเจ้าจะทนไม่ได้ เนี่ยเจ้าเนี่ยจะมีเรื่องแน่นอนเราเราบอกไว้เลยว่า เนี่ยเจ้าจะมีเรื่อง ไม่มีปัญหาใช่ไหมเนี่ย กลายเป็นว่าเราเนี่ยไม่วุ่นวายแล้วคนอื่นในโลกนี้วุ่นวายทำไมชอบมาวุ่นวายกับเรานัก ลูกตาก็ชอบมาวุ่นวายกับเรานักแต่เจ้าเนี่ยกำลังจะมีปัญหาเราจะบอกให้เจ้าที่บอกไม่วุ่นวายคนอื่นโลกนี้วุ่นวายสุดท้ายด่าเจ้านายว่าเจ้านายที่มันบ้ากูไม่บ้าเจ้านายย้ายภายในยี่สิบสี่ชั่วโมง เนี่ย มันไอคนที่เป็นแบบนี้ยากเพราะอะไร สอนยากเพราะ กูไม่วุ่นวายคนเดียวคนอื่นวุ่นวายในโลกนี้วุ่นวายใช่ไหมคนเป็นโรคนี้มันจะ เป็นโรคที่มโนอันเนี้ยคือ ไอ้พวกที่โรคซึมเศร้าพวกเนี้ย โรคที่เก็บกดโรคซึมเศร้าโรคมโนเนี่ย มันจะมองตัวเองอ่ะไม่วุ่นวาย แต่โลกนี้วุ่นวายคนทุกคนในโลกนี้วุ่นวายผู้มาปฏิบัติธรรมทำไมวุ่นวายนะมาปฏิบัติธรรมทำไมยังวุ่นวาย แต่เราคนเดียวไม่วุ่นวายแต่แท้จริงอ่ะเราเนี่ยวุ่นวายที่สุดกว่าทุกคน บางทีเนี่ยเราไปอยู่บางวัดเนี่ย เขาก็มาขอร้องให้เราไปพูดกับคนที่ว่านิพพานแล้วเนี่ย ช่วยอย่าเข้าครัวได้ไหม คือมันมีคนหนึ่งเนี่ย มาตั้งตัว สอน ลัทธิความว่าง ทุกอย่างว่างเปล่าทุกอย่างว่างเปล่านิพพาน ว่างเปล่าแล้วไปตั้งตัวสอนอยู่ในวัดวัดหนึ่งวัดของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เป็นอรหันต์เนี่ย แล้วเข้าไปในครัวแล้วทำให้ในครัวเขาได้วุ่นวายสุดๆเลย ไอ้นี่ก็ไม่เรียบร้อยไอ้นี่ก็จัดไม่ดีเอาทำไมตรงนี้ไอ้นี่วางสกปรกแบบนี้ไอ้นี่นะ ตัวเองก็วุ่นวายที่สุดเลยเขาก็อยู่กันมาดีๆเขาก็เลยพากันมาขอร้องเราว่าให้ช่วยพูดกับอาจารย์ที่สอนลัทธิว่างเนี่ย คือเขาเนี่ยวุ่นวายที่สุดอย่าเข้าครัวได้ไหมเดี๋ยวคนอื่นก็จะทำให้กิน คือพวกที่เป็นแบบเนี้ยมันจะมองไม่เห็นตัวเอง แล้วมันจะเห็นทุกอย่างในโลกนี้วุ่นวายทุกคนวุ่นวายแต่เราไม่วุ่นวายแต่ทำไมพวกนี้ชอบมาวุ่นวายกับเรา ไอ้พวกนี้ไอ้คนคนนี้ต้องกินยาแล้ว ต้องกินยาเข้าใจไหมว่าปฏิบัติผิดกับถูกเนี่ยมันคล้ายๆกันแต่มันต่างกันฟ้ากับดิน